อ่าครับก่อนอื่นก็อธิบายก่อนนะครับว่า จากในชั้นเรียนในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนไป ไปล่าเกียรติบัตรเนาะตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อุ่นใจไซเบอร์นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีข้อสอบออกด้วยนะครับก็คือ ให้เข้าไปในหัวข้อนะครับ ชื่อว่า สื่อการเรียนรู้นะครับ สำหรับนักเรียนอุ่นใจปลอดภัยไซเบอร์ระดับ full เขาเรียกอะไรนะ fundamental level นะครับตรงนี้นะ fundamental level ตรงนี้นะครับให้เข้าไปหลักสูตรตรงนี้ ให้เราเข้าไปสมัครก่อนจากลิงก์ตรงนี้นะครับก็ ลงทะเบียนก่อนเสร็จแล้วก็เข้าไป เรียนตามคอร์สนะครับที่เขากำหนดให้นะครับเพื่อที่จะเอาเกียรติบัตรแล้วก็ พอได้เกียรติบัตรแล้วเนี่ยเราก็เอามา อัพนะครับส่งนะครับในนี้นะครับครูก็ทำ ในส่วนของ ไดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไดตรงนี้นะครับไดหายไปลืมใส่นะครับตรงนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็อัปโหลดรูปเข้าไป ใส่ในไดนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนไดเมื่อกี้ทำไว้แล้วนะครับแต่ว่า ลืมเอามานะครับไดไดไดนะครับ เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องสำหรับ ส่งนะครับส่งไฟล์นะครับเดี๋ยวครูแชร์แชร์กล่องตัวนี้เข้าไปให้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ตั้งค่าแชร์ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวอธิอนุญาตก่อน พอเราได้เกียรติบัตรแล้วเราก็ใส่ชื่อนะครับ นามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยเลยนะครับมันก็จะขึ้นในนี้แล้วก็อัพไปส่งในกล่องนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับอันนี้สำหรับ งานวันศุกร์นี้นะครับ ส่วนงาน อื่นๆนะครับก็คือจะมีข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับถ้าเรามีเวลาเหลือนะครับก็คือไปทำตัวนี้ก่อนนะครับก็คือกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะครับก็คือ ก็จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนแล้วก็คือเป็นความเป็นมาของสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์นะครับก็จะมีข้อคำถามส่งในนี้ได้นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสาม ก็จะเป็นเรื่องของ อส่วนประกอบนะครับของคอมพิวเตอร์ก็อันนี้ใช้โปรแกรม พี ดี เอฟ ในการเปิดนะครับเพราะว่า เราจะสามารถเติมข้อความเข้าไปได้คุณรู้สึกมันจะง่ายง่ายกว่าตัวที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ เอกสารนะครับที่เป็น PowerPoint นะครับอันนี้น่าจะเป็น พี ดี เอฟ นะครับง่ายกว่าก็เปิดเข้าไปกับโปรแกรม พี ดี เอฟ แล้วก็ตอบคำถามแล้วก็ อัปโหลดไฟล์ส่งเข้าไปในนี้นะครับอันนี้ยังไม่มีเวลานะครับทำไปได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับ